พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพระราหูนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวพระราหูเนี่ยจะย้ายราศีนะครับเรียกว่าเป็นย้ายครั้งใหญ่ประจำปีเลยวันที่ 10 กันยายน 2563 วันนี้เราเลยมาทำคลิปล่วงหน้าให้รู้จักกับพระราหูก่อนแล้วใครที่กำลังชมคลิปอยู่นี้อยู่นะครับอย่าลืมไปดูเทป ดาวใหญ่ย้ายก็คือดาวพระราหูย้ายนี่แหละครับดูที่หน้าปกเนี่ยจะเขียนไว้ละเอียดเลยดาวพระราหูย้ายท่านก็ไปดูทุกลัคนาได้เลยว่าแต่ละลัคนานี้จะมีผลอย่างไรเพราะว่าการย้ายครั้งนี้เนี่ย จะมีผลในรอบ18 ปีเลยนะครับ
อืม
นะการย้ายครั้งนี้นะครับฉะนั้นมันจะมีผลต่อทุกลัคนาดาวพระราหูเนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญมาก เพราะทุกปีท่านจำได้ไหมไม่ใช่ทุกปีประมาณเวลามีการย้ายครั้งใหญ่เนี่ย ทุกวัดจะจัดไหว้พระราหูกันโอ้โห เต็มไปหมดเลย
ป่านนี้ของดำเนี่ยคงจะขึ้นราคาแล้วแหละ
มัน เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นราคากันเลยแต่เพราะล่วงหน้า1 เดือนเนี่ยเขาจะเอาแล้วจัดพิธีไหว้พระราหูใหญ่โตมโหฬารนะ
ถั่วดำ
แล้วก็ไปไหว้กันอะไรเงี้ยนะเนี่ยฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้รู้จักพระราหูก่อนแล้วเราต้องเตรียมตัวไงเพราะบางคนตกใจหูเคยได้ยินว่าพระราหู
ทุกอย่าง
กุมลักพระราหูทับพระราหูเข้าพระราหูค้นทรัพย์อะไรเงี้ยโอ้แย่แล้วอะไรเงี้ยนะ
ถ้าในความคิดหน่อยนะคำว่าพระราหูเป็นสิ่งอะไรที่มันน่ากลัว
อืม
มันเหมือน ในความรู้สึกนะถ้าคนที่บอกว่าเกิด
ก็ดูรูปก็เห็นแล้วเป็นรูป
พูดใน ใช่
ไม่ดี
ยักษ์เป็นรูปยักษ์มาองค์
น่ากลัว
ลูกยักษ์
จันทร์อะไรเงี้ยนะ
บางคนบอกว่าพระราหูบางคน กุมลักอย่างเงี้ย มันก็เหมือนอาจารย์เคยเล่าบอกว่ามันเหมือนคนแบบ ทำในเรื่องการพนันก็ดีใช่ไหม
คือพระราหูไม่ใช่แค่ร้ายอย่างเดียวโอเคไหม พระราหูเนี่ยนะ พลิกชะตาได้เลยนะ ผมบอกไว้อย่างนี้ถ้าตำแหน่งดีนี่คือพลิกชะตาจากยาจกเป็นมหาเศรษฐีไปเลย
อ๋อ งั้นเลยนะอาจารย์
มันเป็นอย่างนี้เลยแม้กระทั่งตัวผมเองนะ ผมมีพระราหูเป็นมหาอุด นี่มหาอุดหมายถึง
อืม
OR มากยิ่งใหญ่เนี่ยทำให้ผมมีบริวารได้มาก เมื่อก่อนนี้นะผมบรรยายผมขึ้นเวทีบรรยายคนเป็นพันคนนะฟังผมพูดอย่างเงี้ยนั่นคืออิทธิพลของพระราหูนี่เอง
ค่ะ
เห็นไหมฉะนั้นพระราหูเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ผมทำธุรกิจที่ปรึกษาธุรกิจนะครับแล้ว พระราหูเนี่ยส่งกำลังให้ผม ผมไปบรรยายเนี่ยนะแล้วผมมีพระราหูเป็นมหาอุดนะอุด ในเรือนสหัชชะนั่นหมายถึงการ communication ของผมการสื่อสารการพูด มันจะยิ่งใหญ่
ค่ะ
ผมบรรยาย motivate คนเป็นพันๆคนเนี่ยนะโอ้โหนักขายประกันชีวิตนักขายธุรกิจขายตรงผมไปบรรยายเนี่ยนะ ฮึกเหิมแบบโอ้โห บรรยายเสร็จ
ลุก
ซื้อทุกคนอะไรอย่างเงี้ย นี่คืออิทธิพลของพระราหู
นะครับ บางคนแบบขึ้นไปปุ๊บขาสั่นแขนสั่นอย่างเงี้ยพูดไม่ได้นะ
ผมนี่ยิ่งคนเยอะยิ่งมีพลัง ยิ่ง คือเวลาผมบรรยายนะจะมีลูกน้องอยู่3ทีมพร้อมกัน ถ้าคนน้อยกว่า50ผมจะไม่ขึ้นพูด เพราะผมรู้สึกไม่สนุก แต่ถ้าคนหลักร้อย200 500 1,000เนี่ยโอ้โหพลังมาเต็มเลยพูดเท่าไหร่ไม่ต้องวางไมค์เลยนะแล้วส่งกำลังได้แบบ8ชั่วโมงไม่มีพักอะไรเงี้ยอันนั้นคือนี่คืออิทธิพลของพระราหู
แล้วถ้าสมมุติว่า คนที่มีพระราหูอยู่กัมมะล่ะคะอาจารย์
พระราหูอยู่กัมมะ
ค่ะ
นะ กัมมะ พระราหูเองก็ต้องมาดูว่าดาวอะไรอยู่ด้วยแล้วอยู่ในเรือนอะไรอีกอยู่ลัคนาอะไรแต่พระราหูเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะผมบอกดีและร้ายแล้วกัน ถ้าดีก็อย่างที่ผมพูดเนี่ย
เป็นมหาอุด
ยาจกเป็นมหาเศรษฐี ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นราชาโชคไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปกิณกะโชคตำแหน่งมหาอุด
ค่ะ
ตำแหน่งเทวีโชคตำแหน่งพวกนี้
ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตจากยาจกเป็นมหาเศรษฐี
เหมือนคนที่สามล้อถูกหวยอย่างนี้ไหม
แบบนั้นเลยแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องถูกหวยนะ
อืม
มันจะมีเรื่องความมั่นคงในบริวารมีเรื่อง ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนผมเนี่ยผมมีพระราหูเป็นมหาอุด ผมเปิดบริษัทตัวเองตั้งแต่อายุ 24 แล้วเป็นวิทยากรบรรยายให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนบรรยายให้ ISMED สถาบันพัฒนา SME บรรยายให้ BOC บรรยายในมหาวิทยาลัยเนี่ยนี่คืออิทธิพลของพระราหู เห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เกื้อกูลดวงชะตาเนี่ยมันสำเร็จได้แบบชนิดที่ว่าอยู่ดีๆรวยขึ้นมาอยู่ดีๆประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ 24อ่ะอย่างเงี้ย
นึกภาพที่บอกว่ารวยในพริบตาบางคนกำลังนอนอยู่ใต้สะพานลอยตื่นเช้ามาเอาได้รับมรดก
เป็นอย่างนั้นเลย เป็นอย่างนั้นเลย
นะ
คือผมนะผมเป็นคนตกงานนะตอนนั้นปี 40 ฟองสบู่แตกพอฟองสบู่แตกผมถูกเลิกออฟผมเป็นพนักงานประจำถูกเลิกออฟ ปี 41 ผมสร้างเครื่องเนี่ยอิทธิพลของพระราหูอีกพระราหูจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอะไรล้ำๆความฉลาดอัจฉริยะ ผมสร้างเครื่องจักรของผม ออกแบบเครื่อง ปี 42 รวยขึ้นมาเลย ได้50 ล้านปีเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เลยนี่คืออิทธิพลของพระราหู นะฉะนั้นใครที่ฟังเรื่องราหูจะย้ายแล้วน่ากลัวไหม มันต้องมาดูว่าตำแหน่งของท่านมันคืออะไรไง
อ่ะเดี๋ยว
มันพลิกชีวิตได้เลย
ค่ะ อ่ะน้องแบงค์พระราหูหนูอยู่ไหน
จิ้มดูที่อะไรจิ้มของแบงค์ดูหน่อย
จะดูได้ไงอ่ะ
เป็นดวงตัวอย่าง
อันนี้เป็นดวงตัวอย่าง
เป็นดวงครู เอามา
บางคนที่ฟังอยู่อาจจะอยากรู้บางคนอาจจะอยากรู้เหมือนกันนะ
เอาสิ จิ้มให้น้องแบงค์ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฉะนั้นท่านต้องดูถ้าตำแหน่งพระราหูท่านไปอยู่มรณะวินาศ อย่างนี้นะเป็น ทุสสารภพ
อ่ะเดี๋ยวนะมรณะวินาศพระราหูทุกคนที่ผูกดวงไปแล้วไปดูดวงตัวเองก่อน
นะ เป็นตำแหน่งมรณะวินาศหรือตำแหน่งทางมาตรฐานเป็นนิดนิดคือลดน้อยถอยลงหรือตำแหน่งเป็นประคือปูปูปะปะอะไรอย่างเงี้ยนะ
กาลกินีก็ไม่ได้อีก
มันอยู่ที่ตำแหน่งแต่ถ้าตำแหน่งเด็ดๆอย่างที่บอกนะเป็นมหาอุด เป็นเทวีโชคเป็นราชาโชคเป็นปกีณกะโชค
ราชาโชค
เป็น อุจจาวิราชอุจจาพิมุขพวกนี้นะท่านรวยอ่ะ
ได้หมดเลย
พลิกชีวิต
งั้นไปดูตอนนี้ทุกคนไปดูดวงตัวเองนะน้องแบงค์อ่ะ
อะไรจิ้มของน้องแบงค์ดิอ่ะแบงค์มาดูปีเกิดครับ
วันเดือนปีเกิดค่ะวันที่เท่าไหร่คะ
19ครับ
19อันนี้ดูดวงน้องแบงค์เป็นตัวอย่างนะคะ
อันนี้มันจะตรงกันปะ
ดูแบงค์เป็นตัวอย่าง
19 เดือน
ตุลาครับ
ตุลา
แต่ไม่ต้องบอกเวลาให้แบงค์เขาจิ้มเองเดี๋ยวมีคนเอาไปผูกดวงแบงค์
อ่ะแบงค์
ทำเสน่ห์ใส่แบงค์
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้
เพราะเทปนี้จะยาวเลยแบงค์
คือปี ครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาผูกดวงแบงค์
ลง อาจารย์บอกว่าหน่อยพศหนูลงพศไป เสร็จแล้วกดตกลงเวลา
แล้วก็กดเวลาครับใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมกดเวลาสิ
ตอนนี้นะทุกคนกำลังอยากรู้ว่า
เดี๋ยวจะบอก
ให้ดูที่พระราหูคือเลข8บางคนอาจจะไม่รู้คือพระราหูคือเลขอะไรเลข8นะคะ
เลข 8เลข 8 เลข8 ของตัวเองอยู่ที่ไหน
เลข8ว่าให้นับไปเลย ค่ะ บางคนยังไม่ได้ผูกดวงตอนนี้ผูกทันไหม
อาจจะใช่
ต้องผูกดูลัคนาก่อนนะคะ
เฮ้ยวันเดือนปีเกิดตัวเองนี่ท่องนานเฮ้ยแบงค์
ครับ ไม่ชัวร์เวลาชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
เอ้า
เมื่อกี้ไม่กดเวลาตอนนี้
โอ้ยแบงค์
ครับ
แบงค์
อาจารย์ก็ตื่นเต้น
แบงค์
แบงค์อะไรครับอันนี้ไม่รู้ฮะ
ไม่ธรรมดา ของน้องแบงค์เนี่ยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องบอกด้วยบางคน
ตรงกันไหม
ถ้าบางคนศึกษาเกี่ยวกับดวงก็จะพอรู้นะ
คือของน้องแบงค์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งราชาโชค
โอ้โห
หมายความว่าไงครับ
พี่เสียแบงค์ขา ขอพี่หน่อยเกาะหน่อยนะคะ
อยู่ในตำแหน่งราชาโชค
เดือนสิงหาใช่ไหมอาจารย์
และตีโกนกับปกิณกะโชค
โอ้โห
ฉะนั้น ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี แต่ภพของเขาเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศซะงั้น
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังขอฝังเนื้อฝังตัวไปเลยไป
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่สนใจแล้ว
คือการดูโหราศาสตร์มันไม่ใช่ดูแค่นี้มันต้องดูหลายชั้น
ครับ อืม
มันจะดูอย่างน้อย5 ชั้น
โอเค
ครับ
แต่มาจากภพพันธุ
ครับ
และมีดาวพระเสาร์ร่วม อันนี้แบงค์เขาเรียกว่าเป็นเลขมังกร168
168
คืออะไรฮะ
อยู่ในเรือนวินาศแต่ถ้าดูอย่างนี้นะ
ยิ่งพูดยิ่งงงอาจารย์คนจะงงตามไม่ได้เอาที่เข้าใจง่ายๆ
อะไรมังกรอะไร 168งง
เอานี่เอาก็คือเอาสรุปว่าดี
อ่ะ
ของแบงค์สรุปว่าดี
ครับ
ถ้าแบงค์ไปทำงานด้าน support นะไปแก้ปัญหาให้ผู้อื่น
ประสานงานอะไรใช่ไหม
ไปแก้ปัญหาให้ผู้อื่น นะมันจะกลายเป็นทรัพย์ของแบงค์มันจะดี
อย่างนี้ถ้าใครมีปัญหาก็มาหาน้องแบงค์
ครับ
สนับสนุนให้แบงค์สนับสนุน
ได้
แบงค์เป็นผู้สนับสนุนที่ดี
ครับ
อันอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูตำแหน่งพระราหูนะ คราวนี้มาดูในเรื่องร้ายมั่ง ในเรื่องร้ายมันเป็นยังไง
เรื่องดีแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้เรื่องดีแล้วดีแล้วนะท่านถ้าท่านเห็นของตัวเองดีคราวนี้ ตำแหน่งที่ร้ายเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูเนี่ย ในหลักเทวกำเนิดเขาบอกว่าพระอิศวร ไปนำหัวผีขโมดเนี่ยผีก็เป็นเรื่องของผีแล้ว
ก็นึกหน้าเลยเอาผี
ผีขโมด12หัวมาป่นให้เป็นผงปะผมด้วยน้ำอมฤต เกิดเป็นเทพพระราหูขึ้นมาแล้วมันก็มีตำนานมากมายว่าพระราหูทำไมมีเป็นรูปยักษ์เป็นครึ่งตัวเพราะว่าเป็นหัวผีไง ก็เลยหน้าตาเหมือนยักษ์อย่างเงี้ยเป็นผีอ่ะนะ แล้ว พระราหูก็ไปกินน้ำอมฤตแล้วก็ถูกขว้างจักรมาตัดตัวไปครึ่งหนึ่งด้วยฤทธิ์ของน้ำอมฤตก็เลยทำให้ไม่ตายพอไม่ตายเนี่ยก็เกิด มีครึ่งตัว นะครับ
อ๋อที่เราเคยเห็นกันแบบอันนี้คือครึ่งครึ่งใช่ไหมครับ
จะมีแค่ครึ่งตัว ฉะนั้นใครที่พระราหูอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องช่องท้อง
อืม
จะมีปัญหาโรคลมโรคท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยหรือถ้าจังหวะดวงดาวเข้าไปแล้วตกผ่าตัดผ่าอะไรก็จะเป็นผ่าในช่องท้อง
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฉะนั้นพระราหูเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของความมัวเมา ความมัวเมารุ่มหลงความทุกข์นะความทุกข์แบบเป็นผีอย่างเงี้ยมีความทุกข์มีอสูรนะฉะนั้นถ้าในเรื่องดีมันก็จะดีไปเลย นะมันไม่ใช่ว่าใครมีพระราหูแล้วไม่ดีนะอย่างของผมเมื่อกี้ยกตัวอย่างแล้ว ผมมีตำแหน่งพระราหูที่ดีมาก นะแล้วพอโคจรในตำแหน่งที่ดีมันก็ดีไปเลยนะคราวนี้พอพระราหูณวันนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งปกิณกะโชค นะอยู่ที่เมถุน และจะย้ายเข้าสู่พฤษภ นะในวันที่10กันยา เป็นตำแหน่งกระดุมพระของดวงเมืองที่เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ แต่บังเอิญมันไปเป็นตำแหน่งเป็นนิด นิดแปลว่าลดน้อยถอยลงกำลังก็อ่อนกำลังลงไม่แรงมากนะครับผมแล้วมาจากภพลาภะด้วยมันก็จะมีโอกาสเติบโตได้ นะฉะนั้นอันนี้ให้ทำความรู้จักเรื่องพระราหูไปก่อน
พี่นิดหน่อยบอกว่า8อยู่ในเรือนสหัสค่ะ
10 นาที
โอ้ ลัคนาอะไรเนี่ยลัคนาอะไรเนี่ย
อันนี้พี่หน่อยมันต้องยาวนะถ้าเกิด
พี่หน่อยลัคนาอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันต้องให้พี่หน่อยบอกว่าลัคนาอะไร
แล้วจะได้พอรู้ลัคนาผมจะได้รู้ว่าตำแหน่งมาตรฐานของพระราหูเป็นอะไรไง
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นเลยนะคะใครที่แบบ
พวกนี้ชุดใหญ่พวกนี้ชุดใหญ่
พรุ่งนี้นะใครยังไม่รู้ลัคนานะคะเตรียม
เดี๋ยวปิดรายการ
ผูกลัคนาไว้เลยแล้วบอกอาจารย์ว่าพระราหูอยู่ในภพอะไร
อันนี้เรียกว่าเป็นการเกริ่นให้รู้จักพระราหูมันไม่ใช่แค่เรื่องร้ายเพราะบางคนโอ้โหพอพระราหูจะย้ายไหว้กันแบบอลังการมีเขาบอกต้องซื้อ
ใช่
50,000 70,000 แสนเอาทำกันมาโหฬารอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้หน่อยเชื่ออย่างหนึ่งนะแม้กระทั่งพระเสาร์ย้ายพระราหูย้ายพระพฤหัสย้ายหรือว่า ดาวใหญ่ย้ายปุ๊บเนี่ยจะมีผลกับดวงเรามากๆ
คือครั้งนี้เนี่ยการย้ายครั้งนี้นะครับจะเป็นรอบ18ปีเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นอย่างไรนะวันนี้ให้ทำความรู้จักกันก่อน
จริงๆ ใช่ นี่ เราอยากรู้เลยว่าเนี่ยจะย้ายปุ๊บเนี่ยธนูเนี่ย
อ่ะ จะเป็นยังไง
ตอนนี้หน่อยจะเป็นยาจกหรือ
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
พรุ่งนี้เรามาเน้นๆเลย
จะเป็น
จะคุยละเอียดทุกลัคนาแล้วเดี๋ยวท่านเนี่ยบอกตำแหน่งเนี้ยพระราหูท่านอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะบอกมันจะเป็นยังไงโอ้โหพรุ่งนี้ไปชวนกันมาดูได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวให้น้อง วิธีพี่หน่อยให้ดูนะบางคนดูเราไม่เป็น สมมุติว่าผูกลัคนาเสร็จแล้วมันจะเป็นตารางดวงค่ะตัวเลข
อันนั้นเขาดูไม่ได้
ดูที่เลข 8
ดูที่เลข8 เท่านั้น
มันก็จะมองไม่เห็น
แล้วก็ดูแล้วงง
นะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นเขาจะงงไง
ดูเลข8
ดูเลข8เสร็จแล้วมันจะมีเขียนว่าตนุกระดุมพระ
ลัคนาสิงห์ต้องบอกสิงห์นะเดี๋ยวนะ
อันนี้ให้ดูก็คือไม่ได้
เฮ้ย เป็นตำแหน่งราชาโชคนะของพี่นิดหน่อยเนี่ย
โอ้โห เขียนให้ดูไหมอันนี้เดี๋ยวหน่อยเขียนให้
เป็นตำแหน่งราชาโชค
บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
ก็คืออย่างนี้ พี่นิดหน่อยเนี่ยนะถ้าเป็นลักษณะนี้นะ ถ้าทำงานด้านฝ่ายขาย ถ้าทำงานด้านเทคโนโลยีถ้าทำงานที่จะต้องใช้หุ้นส่วนคู่ค้า บริวารจะเกื้อกูลนะเป็นลักษณะนี้เพราะอะไรตำแหน่งปัตตนิมาเป็นสัจชะแล้วเป็นราชาโชคฉะนั้น
ตนุ
ลักษณะนี้เนี่ยถ้าพี่นิดหน่อยเป็นเซลล์ทำงานด้านเทคโนโลยี จะมีบริวารเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุน ลูกค้าก็ให้การสนับสนุน ชื่นชอบเราอะไรเงี้ยดี อันนี้ของพี่นิดหน่อยดีอะไรเงี้ยนะ มันจะพลิกชะตาพระราหูนี่แบบสุดยอดนะพลิกชะตานะ
พันธุปุตตะ อริ ปัตตนิ
แล้วพอพระราหูย้ายนะ พี่นิดหน่อยเลยนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเพิ่มนี่อย่างนี้เลยสิ้นปีนี้นะทั้งตำแหน่งทั้งเงินเดือนทั้งออปชั่นทุกชนิดเจ้านายต้องขอร้องเจ้านายต้องมา ขอร้องให้อยู่ขอร้องให้เพิ่มเงินอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะพี่นิดหน่อยเตรียมตัวเลยสบายแล้ว
สมมติว่าเลข8อยู่ตรงนี้แล้วกัน อยู่ที่ภพลาภะ
เขียนเลขไทยสิครับเขียนเลขไทย ให้มันดูสวยงาม
อันนี้เป็นตัวอย่างนะบางอยากให้ทุกคนน่ะกลับไปดูของตัวเองนะคะ
อันนี้มองไม่เห็นนะ ครับ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
ใช่
เดี๋ยวสิมันจะทำยังไงถึงจะให้มอง
พี่นิดหน่อยทำงานอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ทำด้านเทคโนโลยีไหมด้าน การขายไหม
ครับ
ด้านอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรเงี้ยอาจจะดีมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องแบงค์ทำตารางขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โชว์ที่นั่นเลย
เอา
ไปเป็นแบบเรื่องเป็นราว
เราเอากระดานใหญ่ๆมาวางเลยไหม
ใช่
มันจะไม่เข้าครับเดี๋ยวต้องเอาไปตัดเป็นเทปเดี๋ยวขึ้นจอให้
ก็ ทำเหมือนเมื่อกี้อะค่ะทำเหมือนเมื่อกี้ก็คือเป็นเราเป็นจอเล็กใช่ไหม
อันนี้ยังอยู่ในรายการอยู่
เราปิดเทปก่อนปิดเทปก่อน
ครับ
เอาเหรอ นึกว่า
ก็
ไปแล้ว
วันนี้ก็ให้ท่านทำความรู้จักนะครับเรื่องของพระราหูไม่ต้องกลัวว่าพระราหูเข้าแล้วจะดีหรือไม่ดีคืออย่างนี้เมื่อกี้ที่ผมได้อธิบายไปว่าพระราหู ช่วยให้พลิกชะตาได้
ค่ะ
จากยาจกเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าท่านรู้ตำแหน่งในดวงชะตามันง่ายมากฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับอย่าลืมไปติดตามเทปดาวใหญ่ย้ายก็คือดาวพระราหูย้ายนะครับแล้วท่านไปดูรายละเอียดผมจะลงให้ทุกลัคนาเลยส่วนท่านใดที่ไม่รู้ลัคนาตัวเอง วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะวันต้องเป็นไงครับแบงค์
วันก็เป็นวันที่ครับผมวันที่1 2 3 4ครับเดือนเกิดก็เป็นมกราคมกุมภามีนาปีเกิดก็คือปีพศนะครับปีกุลปีหมูอันนี้ไม่เอานะครับผมแล้วก็เวลาเกิดก็เป็นเวลาที่เป็นตัวเลขชัดเจนครับไม่ใช่ช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายอันนี้ไม่ได้นะฮะ
นะพิมพ์มาใต้คลิปเลยนะพอพิมพ์มาใต้คลิปเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ผูกวงบาลัคนาให้นะครับฟรีนะครับ
ครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูก่อนรวมไปถึงใครที่อยากพูดคุยกันสนทนากันอย่าลืมเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมแล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเข้ากลุ่ม LINE Square มาพูดคุยกันได้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ